ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินางเปตานังอุปาคปติอิชิตังภชิตังตุมหังคิปเมวะสมินจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนยโทยะถามณิโชติยโทยะถา โย วิวัชชันตุ
เฮ้ย คุณลุงครับทำไมทุกคนตัวสว่างวาบอย่างนั้นนะครับ
อ้าว ก็หนูจีอะสิเขาอุทิศบุญ แล้วก็อาหารมาให้ หนูจี ขอบใจมากนะ
ทาปจายโนจะ
ผมไม่หิวเพราะฉะนั้นผมก็ต้องได้บุญก็ตัวสว่างเหมือนคุณลุง
อืม
เฮ้ย ทำไมตัวผมไม่เห็นสว่างเลยอะครับ
อ้าว
คุณเจ คุณไม่ได้อุทิศอะไรให้ผมเลยใช่ไหม เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะคุณลุงอะบอกผมแล้วว่าผมอะบุญเยอะ ไม่ต้องง้อบุญจากคุณหรอก
ได้ผล หลวงพ่อคะ หลวงพ่อคะ เอ่อคือหนูจะนิมนต์หลวงพ่อช่วยไปพรมน้ำมนต์ตรง นู้นหน่อยอะค่ะ นิมนต์นะคะหลวงพ่อ
นี่จี
หืม
แกจะให้หลวงพ่อไปพรมน้ำมนต์ตรงนู้นทำไม หรือหรือว่าตตรงนู้นมันมีอะไรเหรอจี
ไม่มี ฉันก็ แค่อยากจะให้หลวงพ่อเนี่ย ไปไปพรมให้มันทุกซอกทุกมุม บ้านเราเนี่ยจะได้มีสิริมงคลเยอะๆนิมนต์เลยค่ะหลวงพ่อคะ
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
ค่ะ
แกจะไปจะไปเร็ว
หลวงพ่อครับขอขอด้วยครับ
ชื่นใจจริงๆเลยเป็นสิริมงคลมากๆเลยหลวงพ่อ
ฮะ เฮ้ยนี่คุณลุงครับทำไมคุณลุงไม่เจ็บเหมือนพวกนั้นนะครับ
<laughs> ข้าเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ โลกของวิญญาณข้าไม่ใช่ผีกะเลกะลาดอย่างไอ้พวกนั้นมัน
เออใช่ ผมก็เป็นผีธรรมดา นี่ผมไม่ต้องเจ็บเหมือนพวกนั้นสิครับ
หลวงพ่อคะหลวงพ่อคะหนูหนูขอนิมนต์หลวงพ่อเนี่ยให้ไปพรมน้ำมนต์ที่ห้องครัวหน่อยได้ไหมคะหลวงพ่อ
น้องจีค่ะน้องจีค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะทำไมไม่นิมนต์หลวงพ่อขึ้นไปพรมน้ำมนต์ข้างบนบ้านก่อนล่ะคะจะได้เสร็จเป็นที่ที่ไป หลวงพ่อคะ
เคยได้ยินไหมคะโบราณว่าเอาไว้ว่า พวกสิ่งอัปมงคลเนี่ยมันจะอยู่ในห้องครัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดการในห้องครัวก่อน แล้วมันจะได้พ้นพ้นไปจากบ้านเราเลยไงคะอืม
ค่ะ
พี่รัตดาคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจีเนี่ยจะแบ่งส่วน แบ่งอาหารให้พี่กลับไปกินที่บ้านนะคะ
เห็นใจจังเลยค่ะ
ส่วนพวกแกสามคนเนี่ยช่วยเคลียร์ของตรงนี้ หลวงพ่อคะนิมนต์ค่ะหลวงพ่อทางนี้เลยค่ะหลวงพ่อค่ะ นิมนต์ทางนี้เลยค่ะ
นี่หนูจีคงอยากให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ใส่ไอ้หนุ่มนั่นจนร้อนแล้วก็ออกจากบ้านไปแน่ๆ
เชิญค่ะหลวงพ่อเชิญทางนี้เลยค่ะหลวงพ่อค่ะ คุณผี คิดหรือว่าจะหนีฉันพ้นน่ะ นิมนต์ทางนี้เลยค่ะหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อคะสาดเลยค่ะสาดตรงนี้เลยค่ะสาดเข้าไปเลยค่ะ
เฮ้ย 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 ไม่ร้อนเลยอะ
สงสัยแค่พรมๆแค่เนี้ย มันคงยังไม่ได้ผล มันต้องสาด หลวงพ่อคะ คือ หนูขอนะคะ หนูขอนะคะ
น้ำมนต์ของหลวงพ่อทำอะไรผมไม่ได้ครับ
ท่านลุงคะ ทำไมไอ้คุณผีเนี่ยโดนน้ำมนต์แล้วมัน ไม่รู้สึกร้อนหรือว่ารู้สึกแสบเหมือนผีตัวอื่นล่ะคะ
<laughs> ข้าก็เคยบอกเองแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามันยังไม่ถึงวาระอะไรก็ไล่มันไปไหนไม่ได้
โยม โยมน้ำมนต์ศาสตร์อะไรอ่ะแล้ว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 โยมคุยคุยกับใครอ่ะ
อ๋อ คืองี้ค่ะหลวงพ่อ น้ำมนต์เมื่อกี้ สัตว์ผีอะค่ะ อ๋อส่วนเรื่องเรื่องคุยเนี่ยนะคะ คุยกับท่านเจ้าที่ค่ะ หลวงพ่อคะหนูขออะไรอย่างนะคะหลวงพ่อคือเรื่องที่ว่าบ้านนี้มีผีอะหลวงพ่อห้ามบอกเพื่อนหนูเด็ดขาดเลยนะคะพวกมันเนี่ยกลัวผีมากหนูไม่อยากให้มันตกใจอะค่ะ งั้นหนูหนูนิมนต์หลวงพ่อไปทางนู้นดีกว่าค่ะ นิมนต์เลยค่ะ
อ้าว จีครับน้ำมนต์ของหลวงพ่อนี่ เย็นสบายดีจริงๆครับอ้าวไม่มีอีกเหรอครับ
เอ็งนี่มันแย่จริงๆเลยนะ
เอ้า
ไปยั่วประสาทหนูจีเขาทำไมอ่ะก็ถึงจะไล่เอ็งออกจากบ้านนี่ไง เอ็งไปอยู่กับข้าก่อน คอยให้หนูจีเขาหายพิโรธแล้วค่อยไปเจอหน้าเขา
หลวงพ่อเจ้าคะ ขอหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้อีฉันอีกสักครั้งสักค่ะจะได้เป็นสิริมงคล
หมดแล้วโยม
อ้าวไม่เหลือเลยเหรอคะ นี่ไปพรมในครัวหมดเลยเหรอคะเนี่ย
หมดเลยโยม
คือคืองี้คืองี้คือ หลวงพ่อท่านบอกว่าพรมแค่ในครัวเนี่ยก็พอแล้วอะค่ะคุณพี่ ใช่ไหมคะ หลวงพ่อ
อืม พิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอาตมากลับก่อนนะ พวกเองสองคนอ่ะ เก็บของก็ตามกลับนะ
นมัสการลาค่ะหลวงพ่อค่ะ เดี๋ยวฉันช่วย เก็บของนะ
จอดดูพี่อยู่ด้วยนะ นี่ผมสังเกตเห็นมีป้าแก่ๆนั่งซ้อนอยู่ด้วยนะครับ